ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อเอียด วัดเขาอ้อรุ่นแรก เป็นเหรียญปั๊มตัดโบราณ มีหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อเอียดครึ่งองค์ ด้านล่างมีอักษรระบุว่า พระครูสิทธยาภิรัตน์ ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์ พระครูสิทธิยาภิรัตน์มีนามเดิมว่า เอียดทองโอ เกิดที่บ้านดอนนูน ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เป็นบุตรของนายรอด นางพัด มีน้องชายคนหนึ่งชื่อแก้ว เริ่มการศึกษาหลังจากบิดาได้ถึงแก่กรรมแล้ว โดยมารดาได้นำไปฝากกับพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อ ได้ร่ำเรียนจนรู้หนังสือไทยขอม เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี อาจารย์เอียดจึงได้อุปสมบทที่วัดเขาอ้อ มีพระอาจารย์ทองเท่าเป็นพระอุปัชฌาย์ มีฉายาว่า ปทุมสโร ได้ศึกษาพระธรรมวินัย ไสยศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณ จากพระอาจารย์ทองเท่า ต่อมาทางวัดดอนศาลา วางเจ้าอาวาสลง คณะพุทธบริษัท วัดดอนศาลา ได้พร้อมใจกันนิมนต์อาจารย์เอียดมาเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาไม่นานท่านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลมะกอกเหนือ และเป็นพระอุปัชฌาย์ตามลำดับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับสมณศักดิ์เป็น พระครูสิทธิยาภิรัตน์ แต่ชาวบ้านยังนิยมเรียกท่านว่า พ่อท่านเอียด หรือพ่อท่านดอนศาลา บางคนก็เรียกว่าพระครูสิทธิ์ พระอาจารย์เอียดเป็นพระผู้ที่มีความเมตตากรุณา ปฏิบัติต่อบุคคลอย่างเสมอภาค ใครมีความทุกข์ร้อนไปหาท่าน ท่านช่วยได้ ท่านก็จะช่วยทันที เป็นคนที่เคารพในเหตุผล จึงต้องเป็นตุลาการให้คนในหมู่บ้านอยู่เสมอ และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านโดยทั่วไป หลวงพ่อเอียด เป็นผู้นำชาวบ้านดอนศาลาและบริเวณใกล้เคียง พัฒนาท้องถิ่น จัดตั้งโรงเรียนประชาบาลขึ้นในวัด และจัดสร้างอาคารเรียนถาวร ในโรงเรียนวัดดอนศาลา เป็นผลสำเร็จ ใช้เป็นที่เรียนของนักเรียนจนมาถึงทุกวันนี้ ทั้งยังเป็นผู้นำในการขุดลอกคูคลองที่ตื้นเขิน ตัดถนนจากวัดเชื่อมต่อกับถนนสายควนขนุนปากคลอง เพื่อให้ประชาชนได้ติดต่อในตัวอำเภอได้สะดวกยิ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เกิดสงครามอินโดจีน ประเทศไทยได้ส่งกำลังทหารไปร่วมรบในสงครามครั้งนี้ด้วย ด้วยเหตุนี้เอง เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจแก่ทหารอาสาสมัคร พลเรือนในยามสงคราม พระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมากมายหลายชนิด เช่น พระเครื่อง ลูกอม พระประเจียด เสื้อยันต์ ผ้ารองหมวก ตะกรุด ปลอกแขน โดยทำพิธีปลุกเสกที่วัดเขาอ้อ วัตถุมงคลเหล่านี้ได้แจกจ่ายให้แก่ทหารอาสาสมัคร พลเรือน พระเครื่องพระอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาที่สำคัญที่สร้างขึ้นในครั้งนี้คือ พระมหายันและพระมหาว่าน ขาว ดำ การสร้างเครื่องรางของขลังในครั้งนี้จึงเป็นการสนองคุณแก่ประเทศชาติ เยี่ยงพระมหาช่วยวัดป่าเลไล ที่เคยช่วยเหลือชาติบ้านเมืองมาแล้วในอดีต พระอาจารย์เอียดท่านถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมอายุได้ หกสิบหก ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่